สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆ มาชมการทำนาในประเทศเกาหลีกันนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเริ่ม ดำนากันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการไถ ปั่นละเอียดเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ที่มาให้ดูนี่คือเป็นต้นกล้าที่เขาเพาะอยู่ใน ถาดนะครับ ในเกาหลีนี่คือเขาใช้รถปลูกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นต้องเพาะแบบในถาดนะครับมาดูร่องน้ำนะครับ เห็นไหมฮะน้ำในเกาหลีนี่ร่องน้ำนี่เป็นร่องซีเมนต์นะครับ คือจะลงทุนมากเลย คือลงทุนก็คือไม่ใช่ว่ารัฐบาลเขาทำนะ คือเจ้าของที่เจ้าของนาแหละต้องเป็นคนลงทุนเอง พามาดูตรงนี้ฮะที่ปิดเปิดกั้นน้ำนะฮะเวลาถ้าเกิดจะเอาน้ำเข้าไปในนา ก็จะใช้วิธีนี้ครับดูครับ สามารถที่จะหมุนขึ้นลงขึ้นลงได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำคันเอาดินมาปั้นให้เสียเวลานะครับ ใช้วิธีนี้กันไปเลยนะครับ ดูครับ โน่น ยาว เหยียดไปโน่นแล้ว ที่นาใครก็สุดตรงนั้นก็คือตรงนั้นแหละครับ ถือว่าลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่านาข้าวผลผลิตของเขานี่เป็นราคานะครับ ข้าวในเกาหลีนี่ที่ซื้อกันทุกวันนี้ แพงกว่า ข้าวบ้านเราเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับว่า พ่อค้าคนกลางจะกดราคาอะไรประมาณนี้ เพราะเวลา เขา เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ก็จะมีธนาคารนะครับ มารับซื้อโดยตรงครับ คือไปขายที่ธนาคารเลย อันนี้คือ ชาวนาเขากำลังปั่นละเอียดนะ มาดูใกล้ๆกันนะนี่ครับ ใช้รถไถนะครับ สบายสะดวกสบายเลย ที่ดูนี่ก็มีแต่ คน ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ทำนากัน แต่ละที่ คนหนุ่มๆนี่ไม่ค่อยทำหรอกครับ ไม่มีเลยแหละคนหนุ่มในเกาหลีนี่เด็กหนุ่มเด็กน้อย จะมีพวกรุ่นป้ารุ่นลุง แต่เขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับท้องนาบ้านเขาก็ไม่ได้มีเยอะนะ แต่ถามว่าลงทุนซื้อรถไถ ก็ถือว่ามันก็คุ้มนะเพราะข้าวบ้านเขามัน ราคามันดีมันก็คุ้มกับการลงทุนหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้เดี๋ยวไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้นะครับ เอามาดูวิธีตอนที่เขาดำนากันนะครับ ก็คือใช้รถดำนาเลยครับ ง่ายๆเลยดูสิครับ สะดวกสบายเลย นี่ก็ ไม่กี่ไร่เองนะที่ดูนี่โอ้โหดูครับ ถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยวันหนึ่งวันละ10 ไร่อย่างสบายเลยครับ ใช้รถไอ้ดำนาแบบนี้ สบายๆกันเลย ไม่ต้องใช้คนปลูกให้เมื่อยนะครับ วันนี้พามาชมการทำนาในเกาหลีนะครับ ปีนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปครับ